การทำงาน 4 ปีที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกลโดดเด่นที่สุดชัดเจนที่สุดในการต่อสู้กับระบอบอุปถัมภ์ ผมก็เลยขอเลือกที่ทำงานกับพรรคก้าวไกลครับ
ก็ พื้นฐานครอบครัวคุณศุภณัฐเองนะครับ เป็นเหมือนกับคนที่มีหน้ามีตาในวงการธุรกิจ แล้วก็ทางการเมืองมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พรรคก้าวไกลอาจจะมีจุดยืนเรื่องการกระจายอำนาจการ เรื่อง ปฏิรูปที่ดินหรือว่าการ ทำอะไรอื่นๆที่มันอาจจะเป็นการเมืองใหม่อะไรเงี้ยครับ มันอาจจะขัดกับตัวพื้นฐาน ของชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของคุณศุภณัฐไหม
ไม่นะครับผมเห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลกำลังทำอยู่แต่ผมก็สนับสนุนเต็มที่ครับ
แล้วก็ทางครอบครัวได้มีการให้ความเห็นอะไรไหมครับกับการเปิดตัวพรรคก้าวไกล
ต้องบอกว่าผมสมัครกับทางพรรคก้าวไกลก่อน แล้วก็ค่อยแจ้งทางครอบครัวซึ่งทุกท่านเนี่ยก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจของผม ไม่มีใครคัดค้านครับ
คุณลุงได้พูดอะไรให้ความเห็นอะไรบ้าง
ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าผมแจ้งเขาไปแล้วว่าผมสมัครกับพรรคก้าวไกลแล้วแล้วก็ตัดสินใจแล้วท่านก็ได้แค่เคารพการตัดสินใจของผม แล้วก็ขอให้โชคดี
พี่น้อง4คนว่าไงบ้าง
สนับสนุนนะครับเห็นด้วย กับเส้นทางเช่นนี้
ความท้าทายในฐานะที่คุณศุภณัฐใหม่ด้วย แล้วก็เพิ่งมาเป็นสมาชิกพรรคได้ปีหนึ่งครั้งนี้มาลงสสเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราคิดว่าเรามีข้อดีอะไรที่อยากจะพัฒนาจตุจักรที่มองเห็นว่าจะเป็นนโยบายหลักๆที่คุณศุภณัฐจะพัฒนา
ผมเชื่อว่านโยบายของพรรคมีหลายส่วนนะครับหลักๆก็คือการแก้ปัญหาปากท้องการแก้ปัญหาระบบขนส่งมวลชนรวมถึงการปฏิรูปการศึกษาครับซึ่งเป็น3อย่างที่ผมก็โฟกัสแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำไมผมถึงร่วมกับพรรคด้วย
จะทำให้คนจตุจักรเนี่ยเข้าใจคุณศุภณัฐแทนที่คุณคริสได้ไหมครับ
มั่นใจครับว่าทำได้ครับ ช่วงนี้ต้องขยันลงพื้นที่เยอะๆครับ
ได้ทราบกันนะครับ ข่าวดีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมไม่ควรจะพูดเอง นะครับผมคิดว่าผมจำเป็นต้องเชิญนะครับแม่ทัพของกทม คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ นะครับขอเรียนเชิญคุณพิจารณ์ครับในการแถลงข่าวดีถึงการเปิดตัว นะครับผู้สมัครสสกทม คนสุดท้าย คนที่33ขอเรียนเชิญครับ
ครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์ ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับสสธีรชัยพันธุมาศนะครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นกำลังหลักสำคัญนะครับในการสู้ศึกเลือกตั้งในสนามกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล ก็ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลนะครับสนามกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งต้องเรียนว่าเป็นสนามการเลือกตั้งที่สำคัญ เป็นจังหวัดที่สำคัญของพรรคก้าวไกลนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าแม้ว่าขณะนี้นะครับกกต.ยังอยู่ในกระบวนการที่จะรับฟังความเห็นในการแบ่งเขต4รูปแบบนะครับซึ่งในแต่ละรูปแบบที่แบ่งออกมาก็ต้องเรียนว่า มีความไม่พอดีอย่างมากนะครับ พรรคก้าวไกลไม่ได้มีความหนักใจใดๆนะครับกับรูปแบบการแบ่งเขตของกกต.ไม่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ต้องเรียนว่าด้วย การเมือง แบบก้าวไกลนะครับที่ผมเรียกสั้นๆว่าการเมืองใหม่ ไม่ได้อาศัยหัวคะแนน ไม่ได้อาศัยระบบอุปถัมภ์ การสร้างบุญคุณกับพี่น้องประชาชน แต่เราทำการเมือง ด้วยการยึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ยึดเอาหลักการความถูกต้อง เป็นที่ตั้งดังนั้น เราเชื่อมั่นครับว่า ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้กลเม็ดอะไรจะแบ่งเขตอย่างไร เชื่อว่าพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครก็ยังคงจะไว้วางใจกับผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล ยังคงอยากจะเห็น การเมืองที่ตรงไปตรงมาการเมืองที่ยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง และเชื่อว่าพรรคก้าวไกลรอบนี้ จะแลนด์สไลด์ในกรุงเทพมหานครจะได้จำนวนที่นั่งมาเป็นอันดับหนึ่งในกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน และวันนี้นะครับ ผมก็มีความยินดีนะครับที่จะเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่า พรรคก้าวไกลได้ว่าที่ผู้สมัคร สำหรับกรุงเทพมหานคร ในเขตจตุจักรนะครับหรือเรียกว่าเป็น ว่าที่ผู้สมัครคนที่ 33 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่เราทราบว่า อดีตว่าที่ผู้สมัครนะครับในพื้นที่นี้ได้ ถอนตัวนะครับแล้วก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค พี่น้องสื่อมวลชนก็ถามกันเข้ามาพอสมควรครับว่าพรรคได้ หาผู้สมัครท่านใหม่แล้วหรือยังนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้เปิดตัวนะครับนั่นก็คือคุณศุภณัฐมีนชัยนันท์นะครับเป็น ว่าที่ผู้สมัครสสในเขตจตุจักรของเรานะครับ ก็ขอเสียงตบมือนะครับต้อนรับคุณศุภณัฐมีนชัยนันท์นะครับ คุณศุภณัฐมีนชัยนันท์นะครับก็ต้องเรียนว่าไม่ได้เพิ่งจะก้าวเข้ามานะครับในพรรคก้าวไกล จริงๆแล้วก็ สมัครเป็นสมาชิกพรรคตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยพบปะเคยพูดคุยกันโดยส่วนตัวกับผม ถือว่าเป็นคนหนุ่มนะครับที่มีความรู้มีความสามารถนะครับหลายต่อหลายครั้งที่เราได้ แลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นกัน คุณศุภณัฐเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจนะครับในวิถีของพรรคก้าวไกล เข้าใจ ในการเปลี่ยนแปลงที่พรรคก้าวไกลกำลังนำเสนอต่อพี่น้องประชาชน เราคุยกันถึงเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำ ในประเทศไทย เราพูดถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ที่มีแต่เอื้อประโยชน์ให้กับทุนใหญ่แต่ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการ รายกลางขนาดกลางหรือขนาดเล็กที่จะต่อสู้ได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม เราคุยกันถึง ระบบการศึกษานะครับที่ควรที่จะพัฒนาให้ดีกว่านี้เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเปิดโอกาสให้เยาวชนคนไทยไม่ว่าจะเกิดที่ไหนในประเทศไทยต้องได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อตอนต้นนะครับ สำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเราทำการเมืองในรูปแบบใหม่นะครับไม่ใช่การ สร้าง บุญคุณต่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่การสร้างระบบอุปถัมภ์นะครับแต่เป็นการยืนยันว่าการเมืองแบบพรรคก้าวไกลจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศได้อย่างไรจะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเขตจตุจักรนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าการตัดเขตนะครับของกกต.เนี่ย น่าจะนะครับสร้าง ความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับบางพรรคการเมือง แต่สำหรับพรรคก้าวไกลนะครับเราพร้อมที่จะสู้ในทุกสนามนะครับและเราเชื่อมั่นว่าตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะในสภาหรือนอกสภานะครับไม่ว่าจะเป็นสสบัญชีรายชื่อหรือสสแบบแบ่งเขตนะครับเราได้พิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วว่า แม้จะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่เราก็สามารถที่จะผลักดันนโยบายสามารถที่จะตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างเข้มข้นนะครับขอเพียงโอกาสที่ให้เราได้เป็น มีอำนาจได้เป็นรัฐบาลมีอำนาจในการบริหารนะครับเราเชื่อว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอีก4 ปีข้างหน้าไม่ให้เหมือน8 ปีที่ผ่านมาได้อย่างแน่นอน ครับ
คุณศุภณัฐเป็นหลานของคุณพิธาลิ้มชัยนันท์นะครับทำไมถึงเลือกมาสังกัดกับพรรคก้าวไกลทั้งที่มีชัยนันท์เองก็เป็น หนึ่งในนามสกุลที่ทรงอิทธิพลในกรุงเทพตะวันออกแล้วก็
ก็ ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับผมศุภณัฐ มีนชัยนันท์ว่าที่ผู้สมัครสสเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล ผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นถึงความเหลื่อมล้ำและความล้าหลังของประเทศและการบริหารประเทศที่ย่ำแย่ของรัฐบาลชุดปัจจุบัน จึงขอเสนอตัวเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนร่วมกับพรรคที่มีอุดมการณ์ ประชาธิปไตยอย่างพรรคก้าวไกล การเลือกตั้งรอบนี้ผมถือว่าเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของประเทศเราครับ ว่าเราจะยังอยู่กับการเมืองเก่าอยู่กับ3ป.อยู่กับคณะรัฐประหารหรือเราจะมาร่วมกันสร้างการเมืองใหม่ ให้ดีกว่าเดิม สำหรับผมพรรคก้าวไกลคือคำตอบของประเทศครับในสถานการณ์เช่นนี้ ผมจึงขออาสาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพรรคเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเพื่อพี่น้องประชาชนทุกท่าน สำหรับบางท่านที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นพรรคก้าวไกลนะครับ 4 ปีที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้พิสูจน์บทบาทในสภาได้เด่นชัดที่สุดว่าเรากำลังต่อสู้กระบอบอุปถัมภ์ระบอบทุนผูกขาด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกทำงานกับพรรคก้าวไกลครับ มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
เขตนี้เป็นเขตเก่าของคุณโพธานัยครับ อันนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าจะชนะได้ในการที่
ก็ตอบ